ที่หนึ่งเท่านั้น คือเมื่อเป็น พระโสดาบันแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะละ อกุศลที่จะทำให้มี การกระทำที่ไม่ไม่ควรทำครับ ก็คือลำเอียงด้วย ความรัก ความชัง ความ กลัว ความความเขลา ความกลัวนะครับ ก็เป็นไปด้วย อกุศลนั่นเอง ที่ทำ ซึ่งถ้าเป็นปุถุชนก็เป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะครับ บางกรณีก็ด้วยความรักที่เป็นพวกพ้องกัน ก็ ตัดสินหรือว่าลำเอียงที่จะมีการ ให้ มีการให้สิ่งของหรือว่า พวก ที่เป็น โดยรวมก็คือปัจจัยสี่เนี่ยนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องบริโภครวมไปถึงเรื่องของ ยศตำแหน่งอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ ก็เป็นไปตาม เรื่องหน้าของความชอบพอกัน หรืออาจจะใช้ มีการ ใช้ เขาใช้คำว่า สินบนอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ก็เข้าข่ายในเรื่องของ อคติที่เป็นฉันทาคติเหมือนกัน เพราะว่าเขามาให้เงินเราเราก็ ช่วยทำให้เขา ได้ได้ ตามที่ต้องการประมาณนั้นนะครับ แต่พระโสดาบันนี่จะไม่เป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ท่านจึง อธิบายว่าพระโสดาบันนี่ก็ละ อคติทั้งสี่ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนพระอริยบุคคลที่เหลือนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าท่านก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะมรรคที่หนึ่งก็ละได้ก็เป็นอัน หมดตั้งแต่มรรคที่หนึ่งแล้วครับ ก็ท่านอธิบายสั้นๆครับคุณหมอครับในเรื่องของอคติที่ต่อจากเมื่อคืนครับ
ค่ะ ก็ อคติสี่ก็เป็นความ ความหยาบของสภาพจิตอะนะคะ ที่มีความไม่ยุติธรรม แล้วก็ เอ่อ อย่างเช่น
หมอไม่ได้เปิดไมค์
ลูก อ่ะ ขอโทษค่ะ อคติสี่นะคะ ก็คือพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านก็มียกตัวอย่างนะคะ เช่น เหมือนกับเวลาคนมีลูก ถ้าเป็นลูกเราเนี่ยก็จะเราก็จะชอบเข้าข้างลูกนะคะ ถึงแม้ลูกจะผิดก็ต้องเข้าข้างลูกแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ เอ่อ ปุถุชนทั่วไปก็จะทำแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกก็คือท่านก็มีความยุติธรรมค่ะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะคะ เพราะว่า ท่านละความ เห็นผิดในเรื่องของความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนแล้ว คือ ตัวเราจริงๆอ่ะไม่มีท่านดับหมดแล้วนะคะ เพราะว่าพวกที่มีอัตตาตัวตนนั้นเนี่ย คือเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ ยัง ยังไม่เห็นพระนิพพาน ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่นะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจนร่ำรวยมหาศาลนะคะ หรือจะมี เอ่อ ความเป็นทิพย์ใดๆก็ตามเนี่ย ก็มีอคติได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ พระพุทธศาสนาที่สอนเรานะคะ แล้วก็ชี้ให้เราเห็นว่าความลำเอียงนั้นมันเป็นเรื่องน่าเกลียดค่ะ เป็นเรื่องน่าเกลียด เป็นเรื่องที่ควรละ เพราะว่าโลกุตระมรรคเนี่ยดับอคติได้ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมุติว่าเราเกิดอคติขึ้นมาในจิตใจอ่ะ เราก็จะได้ มีสติขึ้นมาช่วยตัด ความรู้สึกแบบนั้นออกไปไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้เป็นอิทธิพลของการที่ฟังธรรมมาเยอะค่ะ เพราะว่าพระธรรมคำสอนนั้นคือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคนั่นเองนะคะ กิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดับยากมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามีมานานแสนนานแล้วจนกระทั่ง อย่างภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าเป็นสันดานไปแล้วนะคะ หมายความว่า ก็ติดนิสัยแบบนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีเยอะแยะ ออกมาได้หลากหลายมากเลย เวลารับอารมณ์แบบนี้ก็จะพฤติกรรมก็ออกมาจะเป็นแบบนี้จะทันทีทันใดเลยอะนะคะ แต่ว่าพระธรรมคำสอนนั้นล้วนแต่สอนให้เรา ดับกิเลสทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสติแล้วก็ปัญญาเนี่ยต้องค่อยๆพัฒนาค่อยๆสร้าง โดยเหตุปัจจัยที่จะทำให้มีสติมีปัญญาได้เนี่ยคือการฟังพระธรรมนะคะ อย่างวันนี้ก็มี เอ่อ สมาชิกในไลน์กลุ่มท่านหนึ่งใช่ไหมคะ ถามว่าเหตุปัจจัยเกิดจากอะไร ในการที่สภาพจิตเราอ่ะจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง พูดออกมาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมีเหตุ หรือมีปัจจัยอะไรเป็นปัจจัยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะกุศลจิตเกิดขึ้นเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญก็คือการฟังธรรมนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะถ้าต้องการที่จะดับกิเลส ขัดเกลากิเลสของตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องฟัง พระธรรมในระดับที่ ถึงอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ ซึ่ง ก็จะมีน้อยคนมากที่จะสนใจว่าอริยสัจแต่ละข้อจริงๆคืออะไร เพราะฉะนั้นเป็นของไม่สาธารณะค่ะ เป็นของคนที่มีบุญเยอะค่ะ ถึงจะได้มาฟังธรรมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าว่าโดยความร่ำรวยแล้วเนี่ย เอ่อ อริยทรัพย์เนี่ยคือความร่ำรวยอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าการฟังธรรมเนี่ยก็คือการสะสมอริยทรัพย์นะคะ เพราะในพระไตรปิฎกก็จะมีอยู่เรื่องที่เด่นชัดเลยก็คือพระอริยบุคคลเนี่ย ก่อนท่านจะบรรลุธรรมเนี่ยท่านเป็นคนโลกเรื้อนนะคะ ก็คือท่าน เอ่อ สุปปพุทธกุฏฐิที่เป็นโรคเรื้อนนะคะ แล้วก็ต่อมาได้มีบุญวาสนามากนะคะ ได้ฟังธรรมเป็นพุทธเวไนย ก็คือได้ฟังธรรมจาก เอ่อ พระผู้มีพระภาคโดยตรง แล้วก็บรรลุธรรม ก็จะเรียกผู้ที่บรรลุธรรมแบบนี้ว่าเป็นพุทธเวไนยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบรรลุธรรมเพราะฟังคำของสาวกเนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็นสาวกเวไนยนะคะ ท่านสุปปพุทธิพุทธกุฏฐิเนี่ย ท่านเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าท่านเป็นคนโรคเรื้อนนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าจำไม่ผิดคือด้วยอานุภาพของโสดาปัตติมรรคทำให้ท่านหายนะคะ ทำให้ท่านหายจากความเป็นโรคเรื้อน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย ใครทราบก็แก้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ท้าวสักกะลงมาทดสอบค่ะ ว่า เอ่อ ให้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า อะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ ท่านก็ไม่ยอมทำตามเลย เพราะว่า พระโสดาบันเนี่ยมีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก แม้จะตายแล้วก็เกิดใหม่ก็จะไม่เปลี่ยน ความเคารพนับถือในพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ ท้าวสักกะก็เอา เอาลาภมาแลกกับสิ่งที่จะให้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่มีจริงทำนองอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะให้ทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมาย ท่านบอกว่า ก็คือเหมือนดุกลับเลยอะว่า ว่าท่านเป็นใครทำไมมาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ทรัพย์สินพวกนั้นน่ะคือ ไม่สามารถที่จะมาทำให้ให้ท่านทำแบบนี้ได้ นั่นก็คือแสดงว่าอะไรคะ ในหัวใจของท่านน่ะเป็นคนที่มีความร่ำรวยมากกว่า ทรัพย์ทางโลก แม้จริงๆคือไม่มีแล้วก็ไม่เคยใช้ด้วยนะคะ อันนี้คือความร่ำรวยอย่างแท้จริงก็คือไม่ได้ต้องการ แล้วก็พระพุทธรัตนะนั้นประเสริฐกว่า ที่ท่านมีศรัทธาในพระรัตนะคือพระพุทธเจ้า พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ คือเรียกว่าเป็นผู้ ถึง พระรัตนตรัยแบบโลกุตระนะคะ ผู้ที่ถึงไตรสรณคมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือถึงไตรสรณคมแบบโลกุตระ นะคะ ก็คือพระอริยบุคคลนั่นเอง กับถึงไตรสรณคมแบบถึงแบบโลกิยะ ก็คือตัวเองอ่ะยังอยู่ในโลกิยภูมิ ยังไม่มีสภาพจิตที่ไปแตะถึงโลกุตระเลยแบบนี้นะคะ ก็จะมีสองแบบ พวกโลกิยะเนี่ยก็จะมีความจะมีความเศร้าหมองในการถึงพระรัตนตรัยได้ มีการเปลี่ยนใจได้ แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลแล้วท่านไม่มีวันเปลี่ยน ตายแล้วเกิดใหม่ก็ไม่เปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอคติเนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากๆนะคะ ไม่ควรจะมีแล้วก็ต้องฝึกให้ไม่มีนะคะ ถึงแม้เรา จะไม่ใช่พระอริยบุคคลก็ฝึกได้ค่ะ เพราะพวกนี้ก็จะเป็นปกตูปานิสยปัจจัยต่อการเป็นพระอริยบุคคลนั่นเองนะคะ เชิญอาจารย์ประเชิญต่อค่ะ
ครับ อกุศลธรรม กลุ่มต่อมาที่ ในวิสุทธิมรรคท่านยกขึ้นมานะครับก็คืออาสวะนะครับ อาสวะที่ท่านให้ความจำกัดความในตรงนี้ก็หมายถึงไหลไปนะครับไหลไป โน่นเลยนะครับเรียกว่าตั้งแต่อเวจีจนถึงยอดพรหมโน่นเลย อันนี้โดยภูมิโดยโอกาส หรือแม้แต่ใน พวกธรรมะก็ไหลไปจนถึงโคตรภูโน่นเลยนะครับ ไม่ว่าจนกว่าจะเป็นพระบุคคลจึงจะละได้ อันนี้คือคำจำกัดความของอาสวะที่ ที่กล่าวไปแล้วก็เป็นการทบทวนนะครับ ซึ่งเวลามรรคเกิดขึ้น โสดาปัตติมรรคนะครับก็จะละ ทิฏฐิหรือทิฏฐาสวะนั่นเองนะครับ ท่านมีคำอธิบายว่าในบรรดาอาสวะทั้งหลายอาสวะคือทิฏฐิฆ่าด้วยญาณที่หนึ่ง อาสวะคือกามฆ่าด้วยญาณที่สามส่วน สองอาสวะฆ่าด้วยญาณที่สี่ แม้ในโอคะโยคะทั้งหลายก็ ในนี้เช่นกัน เพราะ มีตัวเลขที่กล่าวถึงสี่ สี่อย่างนี้นะครับก็คืออาสวะโอคะโยคะนี่ จะมีชื่อที่เหมือนกัน ที่เป็น อกุศลที่เปรียบด้วย โอคะนี่ก็ห้วงน้ำนะครับโยคะนี่ก็เครื่องประกอบ ก็ มีสี่ประเภทคือกามากามโอคะภวะโอคะทิฏฐิโอคะอวิชชาโอคะ โยคะก็เช่นเดียวกันนะครับอาสวะก็มีมีชื่อเหมือนกันทั้งสี่ประเภทนี้ ก็เปลี่ยนตรงท้ายที่ว่าเป็นอาสวะนั่นเองนะครับซึ่ง ก็ เมื่อ โสดาปัตติมรรคญาณ ที่เกิดขึ้นมรรคที่หนึ่งนี้นะครับก็ละทิฏฐิได้ แต่ มรรคที่สองก็ทำให้เบาบางนะครับคือทำ อาสวะที่เหลือ อีกสามให้เบาบาง พระอนาคามีก็ละ อาสวะที่เป็น โลภะที่เป็นไปในกามนะครับเป็นไปในกามคุณ ส่วน พระอรหันต์พระที่เหลือก็คือ ภวราคะกับอวิชชานะครับ ที่เป็น โดยชื่อก็ภวโยคะภวโอคะ กับอวิชชาโยคะหรืออวิโชคะ ก็ จะละด้วย มรรค ที่สี่ คือต้องเป็นพระอรหันต์จึงจะละได้นะครับอวิชชาก็ ก็ เป็น กิเลสที่ ที่มีกำลังนะครับ ต้อง ต้องละด้วย มรรคที่สี่แต่ว่าใน ในขั้นที่เป็น มรรค ที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับก็มีละได้ตามสมควรกับมรรคนั้นนะครับอย่าง เวลามรรคญาณเกิดขึ้น อย่าง โมหะที่ ที่เป็นไปใน โลภะทิฏฐิคตสัมปยุตอันนี้พระโสดาบันก็ละได้นะครับ โมหะ ที่เป็นไปกับวิจิกิจฉา อันนี้พระโสดาบันก็ละได้ เพราะฉะนั้นก็ ในมรรคเบื้องต่ำก็ละได้ได้ ตามสมควรนะครับคืออวิชชาที่ประกอบกับ จิตประเภทบางประเภทนี้นะครับพระโสดาบันก็ละได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าจะละโดยไม่มีเหลือเลยต้องเป็น ญาณที่สี่นะครับมรรคญาณที่สี่ อันนี้ก็เรื่องอาสวะแล้วก็ท่านก็ พูดเชื่อมโยงไปถึง กลุ่มที่เหมือนกันก็คือโอคะกับโยคะนะครับซึ่งบางบางท่านก็เข้าใจใน ธรรมฝ่ายดำ โดยใช้พยัญชนะว่า โอคะหรือห้วงน้ำบ้างหรือโยคะ ที่เป็น เป็น ตัวเป็นเครื่องประกอบนะครับ ประกอบไว้ในภพ ก็ ทำให้ไม่พ้นไปได้นะครับ ก็จะมีสี่ประเภทด้วยเช่นกัน ครับ เชิญหมอครับ
ก็สาธุค่ะอาจารย์ประเชิญค่ะก็หนูเสริมนิดนึงนะคะตรงที่ว่า พระโสดาบันบุคคลท่านดับอวิชชาที่เกิดกับวิจิกิจฉาได้เป็นต้นในส่วนตรงนั้นเนี่ย ก็คือคำแสดงของพระผู้มีพระภาคเนี่ยก็ทรงยกเอากิเลสตัววิจิกิจฉาขึ้นมาเลยนะคะว่าพระโสดาปัตติมรรคเนี่ยดับวิจิกิจฉาเป็นสมุจเฉท ทีนี้ผู้ศึกษาเนี่ยก็ต้องสามารถที่จะโยงได้ว่าวิจิกิจฉาเป็นอกุศลเจตสิกนะคะเกิดในอกุศลจิตแล้วว่าอกุศลจิตทุกดวงเนี่ยก็ต้องมีความมืดที่ปกคลุมอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามอกุศลจิตเกิดขึ้นเนี่ยก็มีอวิชชาเกิดร่วมด้วย ดังนั้นเวลาดับ วิจิกิจฉาได้ไม่ใช่ดับเจตสิกนะคะ ดับสัมปยุตตธรรมทั้งหมดดับ อกุศลจิต ดวงนั้นที่มีวิจิกิจฉาเกิดร่วมด้วยแล้วก็ รวมทั้งเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยทั้งหมดก็ไม่มีโอกาสเกิดอีกเลยก็คือ เรียกว่ามาร์ค มาร์คตัว ตัววิจิกิจฉาเป็นหลักนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องมิจฉาทิฏฐินั้นก็คือมาในรูปแบบหลายอย่างนะคะ หลายกิเลสหลายกองก็คือ ท่านก็พูดถึงว่าพระโสดาบันนั้นดับศีลัพพตปรามาส องค์ธรรมก็คือมิจฉาทิฏฐิ ที่เกิดในโลภะมูลจิตสี่ดวงนะคะ แล้วก็แสดงออกมาโดยการประพฤติศีลประพฤติพรตนะคะ ปฏิบัติธรรมนั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆ ปฏิบัติธรรมแบบนี้แบบแบบผิดๆนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าถูก แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้แทงตลอดอริยสัจจะถึงพระนิพพาน จะไปพระนิพพานได้ แต่ผิดจากพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นศีลพัตตปรามาสก็คือองค์ธรรมคือมิจฉาทิฏฐิ แล้วนอกจากดับศีลพัตตปรามาสแล้ว ผู้ศึกษาก็ต้องโยงไปถึงกิเลสกองอื่นด้วยว่า เอ่อ อะไรนะคะ อิทังสัจจาพินิเวสกายคันถะ อ่า ไปถึงเรื่องของคันถะสี่นะคะ ว่ามีความคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเนี่ย อันนี้ก็องค์ธรรมก็คือมิจฉาทิฏฐิ เพราะ เพราะยึดมั่นถือมั่นเรื่องของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะคะ จริงๆแล้วสังขารธรรมทั้งปวงเนี่ย ไม่ได้เกิดเพราะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ต้องอาศัยปัจจัยมากมายทีเดียวนะคะ ต้องอาศัยปัจจัยมากมายทีเดียวในการที่จะ เอ่อ บรรลุธรรมได้นะคะ แต่ว่าคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย เขาจะผูกมัดความคิดของเขา อาจจะผูกมัดไว้กับ เอ่อ คนที่ตัวเองนับถือก็ได้นะคะ พอนับถือในบุคคลนั้น คำพูดของบุคคลนั้นก็คือเป็นอันนับถือไปด้วย แล้วก็ยึดมั่นไปด้วย แล้วก็ไม่เปิดใจฟังสิ่งอื่นนะคะ ก็เลยเรียกว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามงคล สามสิบแปด ประการข้อที่หนึ่งเนี่ยยากจริงๆค่ะ ว่าเราจะรู้ไหมว่าเรากำลังคบคนพาลอยู่ เพราะว่ามงคล สามสิบแปด ข้อเนี่ย ข้อแรกสำคัญที่สุดเลยก็คือทรงสอนว่าให้เลิกคบคนพาลนะคะ แล้วก็เมื่อเลิกคบคนพาลได้ แล้วเราจะไปคบใครใช่ไหมคะ ก็คือให้คบบัณฑิต เพราะว่าถ้าไม่เลิกคบคนพาลแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะได้มาคบบัณฑิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องหลีกออกก่อน แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าคนไปทางผิดมากกว่าทางถูกค่ะ จึงทรงสอนให้พิจารณาให้ดีนะคะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่ากว่าจะรู้เนี่ยบางทีก็ใช้เวลา บางท่านก็ใช้เวลาเป็น ยี่สิบ ปีอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ กว่าจะรู้ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องยากมากๆค่ะ ดังนั้นคนที่จะได้มาฟังอริยสัจสี่นั้นเป็นเรื่องของบุญที่ส่งผลจริงๆนะคะ เป็นเรื่องไม่สาธารณะค่ะ ทีนี้มาดูกิเลสกองนี้นะคะ ที่ท่านใช้คำว่าอาสวะ แปลว่าเครื่องหมักดองในสันดาน ส่วนโอคะก็เป็นกิเลสที่เปรียบเสมือนห้วงน้ำใหญ่นะคะ โยคะก็คือเป็นกิเลสที่ประกอบเอาไว้ในภพ อันนี้ก็เป็นการประกาศอาทีนวะ หรือโทษของอกุศลเจตสิกทั้งหลายนะคะ ที่น่ารังเกียจมาก แล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตเรามากเหลือเกินนะคะ อย่างเช่นคำว่าอาสวะเนี่ยค่ะ อาสวะก็คือกิเลสที่หมักดองอยู่ในสันดาน โอ้โห แสดงว่ามันพร้อมที่จะไหลเยิ้มออกมานะคะ พระอาจารย์สมบัติท่าน ท่านจะใช้คำเปรียบเสมือนยางต้นไม้บ้างนะคะ อย่างช่วงนี้ส่วนตัวตัวเองก็จะคอยตัดกิ่งต้นลีลาวดีที่อยู่ในบ้านเนี่ย ที่มีหลายต้นมากเลยค่ะ มันก็หักง่ายๆนะคะ เวลาจะมือ ถ้า ถ้ากิ่งก้านไม่ใหญ่มากเนี่ย เราก็แค่ดึงเขา เขาก็หักแล้ว แล้วก็จะตามมาด้วยยางค่ะ หรือบางทีเก็บมะม่วงนะคะ เก็บมะม่วง มะม่วงบางอย่างเนี่ย ก็จะมียางอ่ะเยิ้มออกมาที่ขั้วเลย แบบแทบจะหยดใส่เราเลย แบบเนี้ยนะคะ ก็คือแสดงเนี่ย ก็พอเห็นทีไรก็จะนึกถึงอาสวะกิเลส อนุสัยกิเลส ที่มันแบบว่ามันชุ่มฉ่ำอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว พร้อมที่จะออกมาเมื่อได้รับอารมณ์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นความงดงามของพระธรรมที่สอนเรานะคะว่าเวลาเราเห็นอะไรเนี่ย เห็นยางต้นไม้ เราก็น้อมถึงอาสวะกิเลสของเราได้ว่า เออ เรายังมีอยู่เยอะนะคะ ยังดับไม่หมด แล้วเนี่ยพร้อมจะทำงาน พร้อมที่จะทำให้เราจิตเป็นบาปเป็นอกุศล เมื่อก็ต้องตั้งจิตว่าจะต้องจัดการกับเจ้าอาสวะเหล่านี้ให้หมดให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราหันหน้าเข้าหาพระรัตนตรัยต่อไปค่ะ จนกว่าจะดับอาสวะพวกนี้หมดนะคะ โอคะก็เช่นกันเป็นห้วงน้ำใหญ่แบบ พระ พระพุทธศาสนาค่ะ เปรียบเสมือนกับเรือ เปรียบเสมือนกับเรือที่ เอ่อ พาเรียกว่าพาคนที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในห้วงน้ำเนี่ย เก็บขึ้นไปบนเรือนะคะ เก็บขึ้นไปบนเรือ แต่กำลังเดินทางกันไปเพื่อจะให้ ให้พ้นจากห้วงน้ำ ถ้าไม่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพานอย่างแท้จริงเนี่ย บาง บางจังหวะเนี่ย ท่านก็คือหมายถึงความเป็นพระอรหันต์เลยทีเดียวนะคะ ก็คือไปเหยียบอยู่บนฝั่งได้อย่างปลอดภัยเนี่ย นอกนั้นคือยังลอยอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิก็คือห้วงน้ำนะคะ ก็คือใหญ่มากจริงๆ แม้เป็นพระโส โสดาบัน พระสกทาคามีก็ยังจะต้องเกิดอาศัยอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิอยู่นั่นเองนะคะ ในความหมายตรงนั้น ก็ต้องใช้ เอ่อ ตรงนี้เป็นความงดงามของ คัมภีร์ที่กำลังประกาศถึงอานุภาพของโลกุตตรมรรคที่ จะดับอาสวะกิเลสเหล่านี้นะคะ แล้วก็ดับโอคะ ดับโยคะค่ะ ทีนี้ทุกท่านก็คงจะจำได้แม่นแล้วนะคะ ว่าโสดาปัตติมรรคเนี่ยดับทิฏฐิ เวลาเป็นอาสวะก็คือทิฏฐาสวะก็เปลี่ยนชื่อนะคะ ถ้าเป็นโอคะก็เรียกว่าทิฏฐิโอคะ เอ่อ ทิฏโถคะ แล้วก็ ทิฏโถคะนี่เป็น แล้วก็โยคะก็คือทิฏฐิโยคะนะคะ อันนี้ก็คือองค์ธรรมก็คือ มิจฉาทิฏฐินั่นเอง แล้วก็พอโสดาปัตติมรรคดับเนี่ย ก็ดับทั้งอาสวะโอคะโยคะ คือเราจะต้องมองให้ออกว่า พอดับทิฏฐิก็คือกิเลสหลายกองก็หายไปหมดเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่ากิเลสแต่ละกองนั้น ทรงใช้คำบรรยายเพื่อให้เรามองเห็นถึงความน่ารังเกียจ แล้วก็ถึงอิทธิพลของอกุศลที่เขาครอบงำจิตเราอะ อยู่ เรียกว่าดักเอาไว้หมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเกิดขึ้นมานะคะ แต่ก็โชคดีที่เราได้ฟังพระธรรม เพราะฉะนั้นจะได้ยินพระอาจารย์สมบัติท่านจะพูดบ่อยๆนะคะว่าตอนฟังธรรมเนี่ยสิกขาสามก็ดูดีค่ะ สิกขาสามก็กำลังเกิดขึ้น อินทรีย์ห้าก็กำลังอบรมอยู่ กำลังเจริญอยู่นะคะ พระอาจารย์ก็จะแย่บ่อยๆว่า ไม่มีใครมีอินทรีย์ล้ำหน้า ไม่มีใครมีอินทรีย์เยอะเกินไปไม่ต้องกลัวเลย เพราะฉะนั้นอบรมบ่มอินทรีย์ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรล้ำหน้านะคะ เพราะว่าท่าน คือ คือพระอาจารย์ก็จะพูดอย่างนั้นก็คือ เหมือนกับจะกระตุ้นให้เราขยันฟังธรรมนะคะ แล้วก็ขยันปฏิบัติธรรม ขยันตรึกธรรม แล้วก็ฝึกเจริญกรรมฐานด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ เป็นอันโสดาปัตติมรรคดับทิฏฐินะคะ แล้วก็ เอ่อ พระอนาคามีก็ดับกามาสวะ ส่วนภวาสวะกับอวิชชาสวะนั้นก็คือเป็นเศษที่เหลือๆอีกเล็กน้อยที่ พระอนาคามียังมีเหลืออยู่นะคะ ก็ดับที่อรหัตตมรรค ซึ่ง ในช่วงจังหวะที่เปลี่ยนจากพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์นั้น เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะคะ เท่าที่ฟังจากพระไตรปิฎกอย่างเช่น บางท่าน ตายจากโลกมนุษย์เป็นพระอนาคามี พอไปเกิดบนพรหมบนชั้นพรหมเนี่ย ท่านก็เจริญวิปัสสนาต่อก็เป็นพระอรหันต์เลย ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านคล่องอยู่แล้วในการเจริญวิปัสสนา แล้วก็กิเลสก็เหลือน้อยมากนะคะ จิตส่วนใหญ่ก็คือยิ่งดับกามาสวะแล้วเนี่ย กามเนี่ยค่ะทำให้สัตว์เนี่ยยึดติดติดข้องมาก ก็คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งในโลกมนุษย์แล้วก็บนสวรรค์ ยิ่งบนสวรรค์นี่ก็ฟังแล้วน่ากลัวนะคะ ที่เป็นของทิพย์ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นอิทธารมณ์ค่ะ อิทธารมณ์เนี่ยเป็นที่นอนเนื่องของกามราคานุสัย คือโลภะก็จะเกิดเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะต้องมีน้อยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพวกที่ฟังธรรมตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยถึงจะชนะอิทธารมณ์ได้ เพราะเราเราลองเปรียบเทียบตัวเราในโลกมนุษย์นะคะ เวลาเราได้อารมณ์ดีๆเนี่ยโลภะมันก็เกิดง่ายมากเลย ขนาดยังไม่เป็นทิพย์อะนะคะ อารมณ์ยังไม่ใช่ของทิพย์อะ ยังโลภะเกิดอัตโนมัติเลยอะค่ะ แล้วถ้าไปเจอของทิพย์นี่คือจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฟังแล้วค่อนข้างจะน่ากลัว ก็คือกลัวว่าจะไม่ได้อบรมสิกขาสามต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอให้มีปัญญาแทงตลอดอริยสัจสี่โดยเร็วพลันนะคะ ไม่ว่าจะไปเกิดในภพภูมิใด ด้วยอานุภาพที่เราได้สนทนาธรรมกันนี้เป็นต้นค่ะ เชิญอาจารย์ประเชิญต่อค่ะ
ครับ ธรรมะไฟดำที่เป็นธรรมะที่มากต้องละนะครับ ในลำดับต่อมาจะเป็นเรื่องของนิวรณ์นะครับ นิวรณ์ก็ปิดกั้นหรือใช้คำว่ากีดกั้นปิดบังกุศลนะครับ ไม่ประมาณว่าไม่ให้กุศลเกิดขึ้นกุ้มรุม เวลาอกุศลเกิดกุศลก็ไม่เกิด